มันเป็นรถที่เป็น Enduro คันแรกที่ที่เป็น Enduro ตั้งแต่กำเนิดมาแล้ว แล้วเอามาโยนมาแบบ อ่ะ custom ดิ Fat Boy custom ดิ แล้วมันได้แบบใช้ในทุกจุดนะครับ ความชอบของทางดีไซเนอร์ในส่วนของสีเอง battle กันระหว่างผมกับช่างว่า เอ้ย ไม่อยากตัด อยากจะทำเป็น bolt-on ซึ่งมันก็ยาก มันมันเลยทำให้รู้สึกว่าการโปรเจกต์นี้มันทำให้ FATBOY DESIGN มันรู้สึกกลมกล่อมขึ้น ผลงานที่ออกมาพอใจถ้าหนึ่งเต็มสิบผมให้สิบเอ็ดเลย โครงสร้างของคันนี้จริง ๆ แล้วตัวเฟรมเดิมไม่มีการตัดครับ แต่อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราใส่เข้าไปเป็น bolt-on ทั้งหมด ก็คือถอดของเก่าออกใส่ของแต่งที่เราสร้างขึ้นมาเข้าไปโดยการแค่ร้อยน็อต performance ไม่หายครับ โครงสร้างแข็งแรงเหมือนเดิมครับ ส่วนของ performance เนี่ยเราก็มีการอัปเกรด ไม่ว่าจะเป็นในระบบเบรกระบบโช้คอัพ ระบบส่งกำลังเท่ากับว่ามันต้องขี่ดีกว่า standard อ่าเราต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า เรื่องของสีเนี่ยมันเป็นการดีไซน์จากไอเดียของพี่หน่อง ต้องบอกว่าดีไซน์ภาพรวมของรถเสร็จปุ๊บก็ไปในส่วนของการดีไซน์สี เฉดสีที่รถมันจะออกมาเนี่ยมันเป็นการผสมกัน ระหว่างความเป็นหุ่นยนต์นะครับแล้วก็ความพังหรือความขบถ
ผมว่ามันควรจะเพิ่มความมันเข้าไปอีก ความดิบเข้าไปอีก ความเป็นตัวของ Fat Boy อะฮะ คือคือมันชอบอะไรมันๆชอบอะไรที่มันเป็นตัวเองอยู่แล้วฮะ
ดีไซน์ให้มันดีกว่าของเดิมที่เข้ามา
รู้สึกว่างานนี้ต้องสนุกครับ Fat Boy เนี่ย custom นี่มันทุกเม็ดครับ
เรายังอยากให้มันขี่แล้วมันสนุกเหมือนเดิมในภาพแรกที่เราเห็นมัน แต่การที่เราทำให้มันเป็นแรลลี่ครับมันมีพื้นที่ในการที่เราจะโชว์ความเป็น FATBOY DESIGN เข้าไป พอรถแรลลี่เราสามารถใส่ลูกเล่นอะไรเข้าไปก็ได้ จุดประสงค์อย่างที่บอกครับเราอยากให้มันโดดเด่นในป่า แล้วก็มีสไตล์ในเมืองด้วย มันก็เลยออกมาเป็น WR หนึ่ง ห้า ห้า อาร์ ในคอนเซ็ปต์ของ FATBOY DESIGN แบบนี้ ผมตั้งชื่อรถคันนี้มาจากความเป็น Enduro ของเขาก่อนเขาต้องไปในที่ต่างๆ ไปยังจุด peak ต่างๆ เพราะนั้นเราเลยตั้งชื่อว่า Peak Patrol ต้องบอกว่าตัวเจ้า Peak Patrol เนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วครับ แต่โปรเจกต์อะของผมมันยังไม่จบ ผมอยากจะพาเจ้า Peak Patrol เนี่ยไปถ่ายรูปในจุด peak จริงๆ เดี๋ยวไปติดตามกันครับว่ามันจะ peak ยังไง นี่